สวัสดีครับ วันนี้พี่มากับกล้องตัวนี้ครับ Canon วัน ดี Mark โฟร์ จากคอมเมนต์นี้นะครับ พี่ช่วยรีวิว วัน ดี Mark โฟร์ ให้หน่อยได้ไหมครับ ผมว่าจะซื้อเห็นรุ่นพี่ปล่อย จริงๆ กล้องตัวนี้อยู่กับพี่มานานมากเลยครับ ตั้งแต่วันเปิดตัว กล้องตัวนี้เปิดตัวเมื่อปี สองพันสิบ วันที่ ยี่สิบสอง เดือน สอง ก็ สิบสี่ ปีพอดี ถ้าเป็นคนก็คงเป็นวัยรุ่นนะตอนนี้ ถือว่าเป็นกล้องที่มีอายุที่เยอะมากนะครับ ซึ่งเท่าที่จำได้พี่ทำคลิปเกี่ยวกับกล้องตัวนี้น้อยมาก เหมือนเคยแค่เปรียบเทียบขนาด เปรียบเทียบไฟล์ที่มีขนาดเท่ากันนะครับ ที่ สิบหก ล้านพิกเซลเนี่ยว่ากล้องแต่ละแบบกล้องแต่ละตัวเนี่ยในความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลเนี่ยไฟล์มันจะเป็นยังไง ก่อนตัดสินใจซื้อกล้องตัวนี้หมายถึงณวันนี้พี่มี สาม ข้อที่อยากจะแนะนำนะครับ ก็คือในเรื่องของอายุ เพราะว่ากล้องตัวนี้นะเปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ นะครับ อายุก็ สิบสี่ ปีอย่างที่บอก ถ้าเราจะซื้อกล้องมือสองนะครับ กล้องที่มีอายุตั้ง สิบสี่ ปีเนี่ยพี่ว่าสิ่งที่ควรจะดูก็ควรจะดูเยอะหน่อย เพราะว่าน่าจะผ่านอะไรมาเยอะนะครับ นี่ก็ผ่านมาเยอะเหมือนกัน เพราะว่าตัวนี้ครับพี่เปลี่ยนชัตเตอร์มาแล้วรอบหนึ่ง ซึ่งก็คืออย่างที่สองที่อยากจะบอกก็คือตัวกล้องนะครับมี shutter life อยู่ที่ สามแสน ซึ่งเปลี่ยนม่านชัตเตอร์ใหม่ทั้งชุดทั้งหมดเนี่ยประมาณ สามหมื่น กว่าบาท ส่งทำที่ศูนย์ Canon ใช้เวลาประมาณน่าจะเดือนหนึ่งได้ เพราะว่าต้องสั่งอะไรจากต่างประเทศเข้ามานะครับ ก็ใช้เวลานิดหนึ่ง แล้วก็อย่างถัดมาก็คือกล้องตัวนี้นะครับไม่ใช่กล้อง full frame ซึ่งหลายคนจะคิดว่า วัน ดี ทุกตัวจะเป็น full frame กล้องตัวนี้นะครับเขาจะเรียก เอ พี เอส เอช นะครับ ถ้าอย่างตัว แซด วี สิบ นะครับ ก็จะเป็น เอ พี เอส ซี เอ พี เอส ซี น่าจะคูณ หนึ่งจุดห้า แต่ เอ พี เอส เอช เนี่ยคูณ หนึ่งจุดสาม ถือว่าคูณไม่เยอะนะครับ สาเหตุที่ตัวนี้เป็นกล้องตัวคูณ จริงๆแล้วถูกดีไซน์มาเพื่องานถ่ายภาพกีฬา โดยเฉพาะกีฬาในร่ม กล้องตัวนี้มีความละเอียดแค่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ ถ้าถามว่าจริงๆ พอไหม พอนะครับ ทุกวันนี้พี่ก็ยังใช้อยู่ ก็ยังใช้ถ่ายงานทั่วไปอยู่ ถ้าสำหรับพี่พี่ว่าความละเอียดเท่านี้เพียงพออยู่แล้วนะครับ ถ้ามันเพียงพอตั้งแต่ปี สองพันสิบ แล้วทำไมปี สองพันยี่สิบสี่ ถึงจะไม่พอ ในเมื่อทุกอย่างมันเหมือนเดิม ซึ่งพี่ว่ามันก็จะมีแค่ความต้องการของบางคน อาจจะเป็นคนขายก็ได้นะ ที่เพิ่มความละเอียดมากขึ้น เพื่อทำให้เรารู้สึกว่าความละเอียดเท่านี้ไม่เพียงพอ จริงๆ อันนี้ก็น่าคิดนะ คือเขาทำให้เรารู้สึกว่าไม่พอ ต้องเพิ่ม ต้องเพิ่ม ต้องเพิ่มขึ้นไปอีกเรื่อยๆ อะไรเงี้ย ถัดมาก็คือในเรื่องของ body ถ้าเราดูดีๆ จะเห็นว่าตัวกล้องแบบมีขนาดที่ใหญ่มากนะครับ ซึ่งเขาก็มีชื่อนะครับ เขาเรียกชื่อ body นี้ว่า large เอส แอล อาร์ ก็คือเป็นกล้องขนาดใหญ่นั่นเอง สาเหตุที่มันใหญ่เพราะว่าตัวกล้องมี grip แนวตั้งให้นะครับ ซึ่งถอดไม่ได้นะครับ เป็น grip ที่ติดมากับกล้องอยู่แล้วนะครับ สามารถใช้ในการถ่ายภาพแนวตั้งได้ ก็จะมีปุ่มทำงานเหมือนแนวนอนทุกอย่างนะครับ มีปุ่มเปลี่ยน speed shutter ตรงนี้นะครับ มีปุ่มกดชัตเตอร์นะครับ เหมือนกัน มี เอ เอฟ Lock นะครับ มี เอ อี Lock มีเปลี่ยนจุดโฟกัสนะครับ เหมือนกันเลย ซึ่งตัว grip แนวตั้งนี่ก็จะเป็นที่สำหรับใส่แบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูแบต นี่ครับ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยหนึ่งก้อนนะครับ สามารถถ่ายภาพได้มากถึง หนึ่งพันห้าร้อย ภาพ เยอะมาก สามารถใช้ได้นานมาก เป็นแบตเตอรี่ที่มีความจุมี capacity ที่สูงมากนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ควรคำนึงถึงนะในเรื่องของแบตเตอรี่ เพราะว่ากล้องที่มีอายุขนาดนี้นะครับ บางทีนะครับแบตเตอรี่อาจจะไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่ของพี่ยังยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ อยู่ที่คนที่เป็นเจ้าของว่าดูแลรักษาแค่ไหนนะครับ อย่างเนี้ยพี่ใช้มา สิบสี่ ปี ก็ไม่มีใครรู้ว่า สิบสี่ ปี ตัว วัน ดี ตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็น วัน ดี ตัวแรกที่มีอะไรหลายๆอย่างเป็นครั้งแรก อย่างในเรื่องของวิดีโออะไรเงี้ย วัน ดี Mark ทรี หรือ วัน ดี ก่อนหน้านั้นไม่สามารถถ่ายวิดีโอได้นะครับ วัน ดี Mark โฟร์ เป็น วัน ดี ตัวแรกที่สามารถถ่ายวิดีโอได้นะครับ ซึ่งเป็นแบบ Full เอช ดี แต่ก็จะมีข้อจำกัดตรงที่การถ่ายวิดีโอเนี่ยตัวกล้องนะครับจะไม่สามารถ auto focus ได้ อันนี้คือเป็นข้อจำกัดข้อหนึ่งนะครับ แล้วก็ถัดมาคือในเรื่องของค่า ไอ เอส โอ นะครับ เป็นกล้องตัวแรกเหมือนกันที่สามารถ boost ค่า ไอ เอส โอ ได้สูงถึง หนึ่งแสนสองพันสี่ร้อย นะครับ เหมือนที่พี่พูดไปในตอนแรกว่ากล้องตัวนี้ถูกดีไซน์มาให้เป็นกล้องสำหรับถ่ายงานกีฬาในร่มโดยเฉพาะ อย่างพวกวอลเลย์บอลอะไรเงี้ย บาสเกตบอลอะไรเงี้ย ที่จะต้อง boost ค่า ไอ เอส โอ สูงๆ เพื่อให้ได้ speed shutter เร็วๆอะไรเงี้ย รวมถึงตัวเซนเซอร์คูณ หนึ่งจุดสาม ด้วยนะครับ ก็จะสามารถทำให้เราได้เลนส์ที่มีช่วง tele เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งจุดสาม โดยที่ไม่ต้องซื้อ tele converter หนึ่งจุดสาม มาใส่ อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นข้อดีข้อหนึ่งก็ว่าได้ และอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของระบบโฟกัสนะครับ ระบบโฟกัสแบบ face detection นะครับ ตัวนี้ก็เป็น วัน ดี ตัวแรกเหมือนกันนะครับที่มี ซึ่งตัวกล้องมีจำนวนโฟกัสอยู่ที่ สี่สิบห้า จุด ถามว่าเยอะไหม ถ้าณวันนั้นเยอะนะครับ แต่ถ้าณวันนี้ สี่สิบห้า จุดนี่ก็ถือว่าน้อยนะครับ แต่สำหรับพี่เหมือนเดิมฮะ พี่ว่ามันเพียงพอ คือเขาเป็นจุดโฟกัสที่อยู่ในจุดที่เราใช้บ่อยที่สุดอยู่แล้ว ซึ่งตัวระบบโฟกัสจะเป็นทั้งแบบ Face Detection แล้วก็ Contrast Detection นะครับ ก็คือเป็นทั้งสองแบบ ซึ่งตัว วัน ดี Mark ทรี นะครับ ที่ก่อนตัวนี้จะมีแค่แบบ Face Detection อย่างเดียว ซึ่งจะทำให้กล้องตัวนี้นะครับ มีระบบโฟกัสที่มีความแม่นยำยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของสเปคอื่นๆที่อยากให้รู้ก็คือในเรื่องของ mount lens ด้วย ซึ่งสาเหตุที่พูดถึง mount lens เพราะว่าตัว Canon ตอนนี้ก็จะมีเมาส์ อาร์ เอฟ ออกมา ซึ่งตัว วัน ดี จะเป็นเมาส์ อี เอฟ พี่ว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่ง เพราะว่าตัวเมาส์ อี เอฟ เนี่ยมีเลนส์ให้เลือกค่อนข้างเยอะ แล้วก็ speed shutter ที่ช้าที่สุดทำได้ที่ สามสิบ วิ แล้วก็เร็วสุดที่ หนึ่งต่อ แปดพัน วินาที ก็ถือว่าสูงพอสมควรนะ ก็อย่างที่บอกไปว่ากล้องถูกดีไซน์มาสำหรับงาน กีฬานะครับ แล้วก็ความเร็วในการถ่ายภาพต่อเนื่องทำได้ที่ สิบ ภาพต่อวินาที ซึ่งพี่เคยเอากล้องตัวนี้ไปถ่ายรถแข่งที่สนามพีระเซอร์กิต แล้วก็ตอนนั้นได้ทดสอบคู่กับตัว ห้า ดี Mark ทู นะครับ ก็ทำให้ได้รู้ว่าความเร็วในการถ่ายภาพต่อเนื่องที่เร็วกว่า ก็เป็นข้อดีสำหรับการถ่ายภาพแอคชั่นที่มีการเคลื่อนที่เร็วๆนะ ตัว ห้า ดี Mark ทู ถ่ายรถแข่งณจุดเดียวกันที่ยืนอยู่เนี้ยถ่ายแทบไม่ทัน แต่ตัวนี้ถ่ายได้แบบสบายๆเลย แล้วก็ตัวกล้องสัมพันธ์แฟลชที่ หนึ่งต่อ สามร้อย วินาทีนะครับ ก็ถือว่าเป็น speed sync กับแฟลชที่ค่อนข้างสูงนะ เพราะว่าส่วนมากก็อยู่ที่ หนึ่งต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งต่อ สองร้อย บ้าง แล้วก็ส่วนมากเลยที่สูงที่สุดก็คือ หนึ่งต่อ สองร้อยห้าสิบ แต่ตัวนี้สามารถทำได้สูงถึง หนึ่งต่อ สามร้อย วินาที มาในส่วนของจอบ้าง ตัว body จะมีจออยู่ สอง จอนะครับ ก็คือจอที่เป็นสกรีนข้างหลังเนี่ยครับจะมีขนาด สาม นิ้วนะครับ แล้วก็เป็นจอที่มีความละเอียดสูงมากณวันนั้นนะครับ วันนี้ก็ยังถือว่าสูงอยู่นะ เพราะว่ามีความละเอียดสูงถึง เก้าแสนสองหมื่น dot ซึ่งถ้าเทียบกับตัว Mark ทรี นะครับที่ออกมาก่อนตัวนี้ ตัว Mark ทรี มีความละเอียดแค่ สองแสนสามหมื่น dot ตัวนี้ก็มีความละเอียดสูงกว่าตัว Mark ทรี ถึง สาม เท่า แล้วก็อีกจอหนึ่งก็คือ ตัว Top Screen นะครับด้านบนเนี้ยซึ่งก็จะมีบอกค่าต่างๆนะครับทั้งระบบถ่ายภาพ Speed Shutter ไอ เอส โอ นะครับรูรับแสงจำนวนภาพนะครับระบบโฟกัส ระบบถ่ายภาพ ระบบวัดแสง แล้วก็แบตเตอรี่ ก็คือตัวจอด้านบนนี้ก็จะบอกการตั้งค่าของกล้องที่จำเป็นต้องรู้ทั้งหมดเลย ซึ่งทุกวันนี้กล้องหลายๆตัวก็ไม่ค่อยมีตรงนี้ให้นะ ซึ่งพี่รู้สึกว่าความเป็นกล้อง professional นี่ควรจะมีพร้อมทุกอย่างให้เรา ซึ่งกล้องตัวนี้ค่อนข้างมีครบมีพร้อมทุกอย่าง มาในส่วนของปุ่มปรับต่างๆนะครับ ตัวกล้องนะครับถูกดีไซน์ให้สามารถสั่งงานจากภายนอกได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเราต้องการใช้เมนูต่างๆของกล้องนะครับ ก็สามารถกดจากปุ่มภายนอกได้เลยทำให้ตัวกล้องมีปุ่มค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้าดูดีๆนะครับ ทุกปุ่มจะมีชื่อ ทุกปุ่มจะมีสัญลักษณ์บอกไว้นะครับ อย่างค่า ไอ เอส โอ อย่างชดเชยแสงนะครับ โหมดการถ่ายภาพ โหมดการโฟกัสนะครับ คือฟังก์ชันและฟีเจอร์ต่างๆ ที่จำเป็นที่ต้องใช้บ่อยๆเนี่ยก็ถูกดีไซน์ให้มาอยู่ในปุ่มปรับต่างๆนะครับ ซึ่งถ้ามองเผินๆมองมันผ่านเนี่ยอาจจะรู้สึกตกใจนิดนึงว่าทำไมปุ่มมันเยอะจังเนี่ย แต่ถ้าเรามองดูดีๆเราจะรู้สึกว่าเออเฮ้ย มันทำให้ชีวิตง่ายขึ้นอ่ะ ซึ่งเวลาที่พี่ถ่ายหรือเวลาที่พี่ใช้งานน้อยครั้งมากนะที่พี่จะกดเข้าไปในเมนูเพื่อตั้งค่า เพราะว่าปุ่มข้างนอกนี่คือปุ่มฟังก์ชันที่เราใช้งานบ่อยที่สุดแล้ว เราก็สามารถกดใช้งานได้เลย โดยที่ไม่ต้องแบบไปควานหาข้างในในเมนูนะครับ ส่วนการ์ดนะครับตัวกล้องมีช่องเสียบการ์ดให้ สอง ช่องนะครับ ช่องหนึ่งเป็น ซี เอฟ card นะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งเป็น เอส ดี card นะครับ ซึ่งถ้าโดยรวมๆแล้วพี่รู้สึกว่ากล้องตัวนี้ถ้าสำหรับพี่นะยังคงน่าใช้อยู่ เพราะว่า พี่ก็ยังใช้อยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับใครที่อยากจะลองสัมผัส หรืออยากจะลองใช้งานกล้องโปรนะ พี่ว่าณวันนี้ที่เป็นมือสองนี่ราคาค่อนข้างถูก น่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะ ที่จะได้ลองใช้ได้ลองสัมผัสการใช้งานหรือการทำงานของระบบกล้องที่ถูกดีไซน์มาสำหรับงานอาชีพนะครับ แต่ก็มีสิ่งที่ควรคำนึงถึงเลยก็คือในเรื่องของอายุนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ตัว Shutter Life ตัวนี้มีจำนวนอยู่ที่ สามแสน ถ้าคำนวณง่ายๆ ถ้าเราซื้อมาใหม่เนี่ย ถ้าเราถ่ายวันละร้อยรูปก็ถ่ายได้ประมาณสัก สามพัน วัน เออ หรือประมาณสัก แปด ปีนิดๆอ่ะ แต่นี่ สิบสี่ ปีแล้ว ก็อย่างที่บอกนะครับ คือพี่เปลี่ยนชัตเตอร์ไปรอบหนึ่งแล้ว ก็ปัจจุบันก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ถ้าเจอกล้องมือสองที่ชัตเตอร์เขาสูงๆนะ แบบเกิน สองแสน ขึ้นไป พี่ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อสักเท่าไหร่ เพราะว่านั่นแหละครับ น่าจะผ่านอะไรมาเยอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ก็ต้องดูดีๆว่าแบตเตอรี่ยังคงโอเคไหมนะครับ อีกอันหนึ่งที่อยากให้คำนึงถึงก็คือในเรื่องของขนาดและน้ำหนักนะครับ คือพี่ชินกับมันแล้ว พี่เลยรู้สึกเฉยๆนะครับ น้ำหนักของกล้องนี่อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ กรัมนะครับ เทียบให้ง่าย เท่ากับถือ แซด วี อี สิบ เนี่ย สามตัวครึ่งนะครับ แซด วี อี สิบ เนี่ยน้ำหนักแค่ สามร้อยสี่สิบสาม กรัม อันนี้ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ กรัม และหากใครมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมที่พี่ไม่ได้พูดถึงนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาถามเพิ่มได้นะครับ แล้วก็ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ